ครับและในโอกาสนี้ครับคุณจ้อครับเราก็จะเข้าสู่กิจกรรมต่อไปนะฮะ
ค่ะก็คือการประกวดคู่ขวัญบานบุรีสี่เก้าค่ะ
บานบุรี สี่เก้านะครับ
แล้วก็ในครั้งนี้นะคะมีทั้งหมดแปดคู่ด้วยกันค่ะพี่เอ
แปดคู่ ครับผมมีคู่พิเศษด้วยตอนนี้เราเราตัดสินกันด้วยอะไรครับ
ใช่ค่ะ ด้วยดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้ดอกไม้ตอนนี้ดอกเป็นคะแนน
ดอกไม้ มีจำหน่าย
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคายี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
หนึ่งดอกสิบคะแนนค่ะ
สิบคะแนน
ค่ะ
นะครับ
โดยที่เราจะให้มีการเดินทั้งหมดสองรอบค่ะ
คุณเจาะนี่จบปีไหนครับ
จะจบปี ถ้าเป็นม หกเนี่ยจะสามสองค่ะ
สามสอง
ค่ะแต่จริงๆไม่ได้จบม
นะครับผม
หกที่นี่จบม สามที่นี่ค่ะ
แล้วไปต่อที่ไหนครับ
ต้องไปต่อที่สาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
สาธิต นะครับ ผมจบปีสองเจ็ดนะครับในวันนี้รู้สึกว่าสองเจ็ดนั้นจะส่งคู่ขวัญบานบุรีด้วย
ค่ะ ส่งไหมคะส่งค่ะใช่ค่ะ
ส่งครับไม่ส่งไม่ได้เสียชื่อประธานจัดงานหมด
ยังจำได้ค่ะตอนนั้นพี่เอ๋เป็นเป็นประธานนักเรียนที่ที่เราแอบชอบอยู่ใช่ค่ะ
ยังไงฮะ แล้วก็ แอบชอบผมอยู่ แล้วทำไมไม่ไปขอล่ะครับ
ตอนนั้นจำได้ว่ากลับใจดีกว่าค่ะ
กลับใจดีกว่าคิดถูกเลยครับ
เพราะว่าเวลาเป็นนายโกประตูนี้ไม่สามารถรักษาประตูได้เลยค่ะ
เหรอฮะ <laughs> โอเคครับงั้นเรามาพบกับคู่ขวัญบานบุรีเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คู่ที่หนึ่งครับ
คู่ที่หนึ่งค่ะรุ่น สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะคุณนิรุสกีบูแมนิแลและคุณสุธาสนีฮยีสามาแอค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับคู่ขวัญบานบุรีได้ไปแล้วหนึ่งดอกสองเจ็ดอยู่ไหนครับสองเจ็ดอย่าให้เสียชื่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
จะเชียร์นะคะก็หาซื้อดอกไม้ได้นะคะดอกละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
ครับนิรุสกีบูแมนนี่แหละเพิ่งประสบอุบัติเหตุนะฮะรถชนนะครับขาหัก
ค่ะ
ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อนๆมาบอกว่าไปดูนิรุสกีด้วย
ค่ะ
ต่อไปครับคู่ต่อไป
คู่ต่อไปค่ะคุณสันติพงศ์สืบสมและคุณจารุพันธ์แก้วนวลค่ะปีสองห้าสองแปดค่ะ
ปีไหนครับ ครับต่อไปครับคู่ต่อไปครับ
และคู่ต่อไปค่ะคุณณทีเมฆพิรุณและคุณชยาดายังอภัยค่ะ
นุ่นนุ่น ให้ดอกไม้เยอะเลย
ค่ะรุ่นสองห้าสองเก้านะคะ
เอาละครับ หมอเป็ดครับหมอเป็ดที่ใส่แว่นนั้นหน้าคล้ายหมอเป็ดมากเลยเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า แล้วก็ที่มากับคุณใหญ่เนี่ยก็เป็นลูกสาวสุดที่รักของท่านกล่อมยังอภัยนะครับ ต่อไปครับ
ต่อไปนะคะ รุ่นสองห้าสามศูนย์นะคะคุณบัลลังก์นวลนิ่มและคุณพนารัตน์นวลนิ่มค่ะ
เอาละครับตอนนี้อย่าให้เสียชื่อรุ่นนะครับ รุ่นไหนได้ดอกไม้น้อยนะครับอายเข้าไปทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ
อายนะครับอาย
ปีสองห้าสามสองนะคะคุณคมสอนดีทองอ่อนและคุณวิไลพรไกลสุวรรณค่ะ
อ่า ครับผม บางครั้งเนี่ยเรามีตังค์เยอะนะฮะไปคาเฟ่ไปห้องอาหารเนี่ยทิปให้นักร้องแต่กับเพื่อนๆซื้อดอกไม้ให้ไม่ได้น่าอาย
ใช่ค่ะ
นะครับน่าอาย เอาละครับรุ่นใครใครก็รักนะครับ
เพราะเพราะฉะนั้นไม่อยากให้เพื่อนอายนะคะ
อ่า
รีบนะคะหาซื้อดอกไม้เชียร์กันนะคะ
รุ่นไหนฮะมีดอกไม้ดอกเดียวเอง
โอ้รุ่นดิฉันเอง
รุ่นไหนฮะ โอ้ยคุณเจาะอายมากเลยอายมากอายมาก
ใช่นะสิคะเพิ่งได้ดอกเดียวเนี่ย
อายจริงๆ
นั่นนั่นเต็มเลยคุณเอ๋ดูก่อน
ไหนไหนไหนโอ้โห
ดูก่อนเต็มแล้ว
รุ่นสองเจ็ดอยู่ไหนครับคุณนิรุสกีโอ้ยได้น้อยจังรุ่นสองเจ็ดคุณเบิร์ตครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
ต่อไปครับ
คุณยงยุทธแทนนรินทร์นะคะและคุณประเทศสุขาวันค่ะ
ครับคู่นี้เขาเป็นสามีภรรยากันจริงๆนะเนี่ย
เพิ่งแต่งงานกันด้วยค่ะ
เพิ่งแต่งงานกันด้วย
ค่ะ
นะครับ ภรรยาก็สวยสามีก็หล่อนะครับแต่ได้ข่าวมาว่า
ค่ะ
ภรรยานะครับแอบใส่ยานอนหลับให้สามีครับ
อุ้ยคุณเอ๋ดูสิ
รุ่นไหนฮะ
รุ่นรุ่นนี้ค่ะรุ่นอะไรนะคะรุ่นสองห้าสามหนึ่งเนี่ยค่ะดอกไม้เต็มเลยค่ะ
ครับ ต่อไปครับต่อไปครับ รุ่นที่เจ็ดครับรุ่นที่เจ็ดไอ้คู่ที่เจ็ด
คู่ที่ คู่ที่เจ็ดนะคะรุ่นสองห้าสามแปดค่ะคุณกิฟรีอูมาและคุณรุจิดาดอคอค่ะ
โอ้โห ครับคู่ต่อไปครับคู่ต่อไป
คู่ต่อไปนะคะคู่นี้เป็นคู่ที่แปดนะคะเป็นคู่พิเศษนะคะ
ครับ
ที่จะจัดขึ้นในครั้งนี้นะคะ เอ่อคือคุณสำริดวงศาโรจน์นะคะรุ่นสองห้าสามสองและคุณนันทนิตสิตาฮิรันค่ะรุ่นสองห้าสามหนึ่งค่ะ
คู่ที่ สาม สามหนึ่งครับสามหนึ่งสามสามหนึ่งนะฮะ
สามหนึ่งกับสามสองค่ะ
อ๋อ อ้าวไอไอคนบ้านี่มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่มันบ้านะฮะ
เขาบอกว่าคู่นี้เขาเป็นของคู่พิเศษค่ะ
น้องนิดน้องนิดรอบ้างรอพี่สำลิดบ้าง ครับน้องนิดนี่เป็นลูกสาวของอาจารย์ พิชิตใช่ไหมฮะพิชิตนะฮะครูของครู รอบแรกนะครับเป็นรอบแรก
ได้ค่ะ
ครับ คุณเจาะครับเชิญนะฮะ
ค่ะ
คู่ขวัญบานบุรีครับ เอาละครับ เป็นรอบแรกนะครับคู่ไหนได้ ดอกไม้น้อยเนี่ยอายเข้าไปทั่วโลกเลยนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนสองเจ็ดได้เยอะหรือยัง
พี่เอสามสองไม่อายเขาค่ะ
ครับ สามสองรุ่นของใคร
รุ่นดิฉันเอง
รุ่นคุณเหรอ
ค่ะ
คุณมาดูรุ่นสามเจ็ดก่อนรุ่นสามเจ็ดได้ไอ้รุ่นสองเจ็ดได้เท่าไหร่
เห็นไหมคะ ทำไมอะคะ โห
ฮะ
ของเราของเราเยอะกว่าเนาะ
ไหน
<laughs> นี่มาดูก่อนเยอะกว่า
โอ้ย คุณพ่อกล่อมครับคุณพ่อกล่อมครับน้องเบิร์ตได้นิดเดียวฮะ อายแย่เลย
เดี๋ยวคุณพ่อควักสตังค์
โอ้โหรุ่นไหนเนี่ยรุ่นไหนเนี่ย อ๋อ อ๋อจะเอารอบสองเอารอบสอง
อ๋อรอบสองค่ะ
นะครับ รุ่นโอ้โหเยอะเลยนะครับ โอ้โหแปดคู่
คนจะงามงามที่ใจใช่
นะครับ เดี๋ยวเราให้เดินอีกรอบหนึ่งเร็วๆเลยครับต่อกันเลยครับแล้วกลับมาที่เดิม
ค่ะ ค่ะ
อ้าวมาอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนอ้าวโอ้โหอย่าให้เสียชื่อคุณพี่รุ่นไหนครับ
รุ่นรุ่นรุ่นสามสองอย่ายอมแพ้นะคะ
ขอบพระคุณมากครับ
คนจะงามงามที่ใจ
รุ่นไหนเอ่ยฮะรุ่นไหน สาม
คน
สามแปด
แปดใครสามแปดครับ โอ
ยังมีอีกนะคะคู่พิเศษยังอยู่ทางโน้นนะคะ
้ ฮะ เฮ้ยทำไมลูกผมไปให้รุ่นอื่นเอ้ยมานี่ ไอ้ไอ้อภิชาตบุตรมานี่ไอ้นี่ลูกชายผมนะฮะไปให้รุ่นไหน ไม่ต้องเข้าบ้านไปนอนที่อื่นเลยไปให้รุ่นอื่นรุ่นรุ่นพ่อของเขาไม่ให้ ครับขอบพระคุณมากครับ
คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า
เอาอีกแล้ว
คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน
เราให้เราให้
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
เหมือนคุณเอ๋เลยค่ะถ้ามีไมค์อยู่ในมือเนี่ยอย่าหวังว่าจะหยุดเขาได้
คนจะรวยรวยถิ่นฐานใช่บ้านโต
กำลังปั้นกำลังปั้น ครับ <laughs> ครับคุณสำลิดนะฮะตอนที่ผมไปตัดชุดให้แกเนี่ย เจ้าของร้านตกใจครับบอกว่ามาตัดชุดนักเรียน
ทำไมคะ
เขานึกว่าเป็นลูกชายผม อ่าไว้งามๆลูกไว้งามๆนะครับไอ้ตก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 
ไม่ตก
อ่า นะครับ คุณเจาะคุณเจาะ
ว่าไงคะ
สปน สตรีปัตตานี
สตรีปอเนาะ
ได้เปรียบครับมีมีใหม่
ฉันไม่อยากจะบอกว่าจริงๆเขาก็รุ่นเดียวกันน่ะ
เหรอฮะรุ่นเดียวกันอ๋อ
ค่ะรุ่นเดียวกันค่ะ
แล้วทำไมดาวต้องเยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าดาวอะไร
ก็นี่อะค่ะ
ดาวมากผ่อนน้อยครับ
อ๋อดาวมากผ่อนน้อยแล้วตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า
กับไว้ให้เกียรติกับพวกเรียนซ้ำชั้นครับ
โอเค เอาตอนนี้เป็นรอบแรกนะครับรอบแรก นะครับ เราจะให้ยนโฉมนะครับเราต้องเก็บนะครับเดี๋ยวเราจะมีรอบสุดท้ายด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้
จะให้พักผ่อนก่อน
ให้พักผ่อนก่อนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับบานบุรี ทุกคู่เลยครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ ขอเชิญครับ
ค่ะ ระหว่างนี้เราให้กรรมการนับคะแนนดอกไม้นะคะ